Sizzler สลัดบาร์คุณภาพมันลดลง สลัดบาร์ของเขาน้อยลง มันมีความไม่ครบ พนักงานดูไม่ค่อยพออารมณ์หน่อยๆ ห้ามถ่ายรูป สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง SupDECH นะครับ วันนี้แมนจะไปกิน Sizzler สลัดบาร์ที่มีโปร หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วแมนนี่ก็เห็นในรีวิวว่าเขาแบบเหมือนคุณภาพมันลดลงจากเมื่อก่อนมากๆเลย ซึ่งแมนก็เลยจะมาพิสูจน์ในวันนี้ครับว่าจริงหรือเปล่า แมนมาที่สาขาฟิวเจอร์เขา renovate ใหม่ ดูดีกว่าแต่ก่อนเยอะ นี่นะครับโปรหนึ่งร้อยสามสิบเก้า สั่งเป็นน้ำเปล่ามา สามสิบห้า บาท ตอนแรกแมนถ่ายที่สลัดบาร์ไปแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามถ่ายรูป ก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ให้ดู อันนี้ก็คือผัก อ่ะ รู้อยู่แล้ว ที่สั่งก็จะได้ขนมปังอันนี้ฟรีคนละหนึ่งชิ้น อันนี้คือที่แมนตักมาก็คือแมนตักเป็นผักสลัด แล้วก็จะที่ยำกับตัวปูอัดเป็นน้ำสลัด อันนี้อร่อยเคยกิน อันนี้จะเป็นเส้นจีนแล้วก็มันบดที่แมนสะตักน้ำซุปมา แล้วก็ผักสารพัดอย่าง
ปากุเส
จะช่วยในเรื่องแบบว่าตัดเลี่ยนได้ ส่วนแมนก็ซุปทูน่า บวกกับเบคอนคือใส่มั่วมากอะ่ะ อันนี้รสชาติเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลว่าสลัดบาร์ของเขาน้อยลง แล้วก็พนักงานดูไม่ค่อยพอ แล้วก็มีอารมณ์หน่อยๆ เกือบทุกคนเลย แต่ก็ไม่แย่นะคือแบบไม่ใช่ไม่โอเคอะก็เฉยๆ
โทษโทษโทษ
ไม่ได้ตามสบายแต่ก่อนอ่ะ มันจะมีซุปข้าวโพดซึ่งอร่อยมาก มีมานานมากแล้วตั้งแต่
อืม
น่าจะสิบปีแล้วที่ไม่มี เป็นชอบน้ำที่เป็นของญี่ปุ่นอันเนี้ย อร่อยจริง น้ำสลัด ช่วยได้เยอะ ชิมอันนี้หน่อย
อันนี้จะเป็นการแบบตัดเลี่ยนนะ
อันนี้นะฮะ
อืม
อืม อืม อันนี้ช่วยได้
แล้วฉันใส่หอมมาด้วย
อืม
เพื่อให้มัน
มันคือตัวนี้นะ มันทำให้เราตัดเลี่ยนได้ อันนี้คือซาลารี่แบบว่าเป็นแท่งๆ อืม อื้อหือ ดี
มันก็กินได้
แค่กินได้นะทุกคน แค่กินได้ ส่วนแมนตักแบบที่มันเป็นยำใส่ปูอัดมาแล้ว ก็ก็เหมือนกันแหละ แค่มีน้ำยำ อืม สดชื่น มันบดอะ รูปลักษณ์ดูดีมาก หวังว่าจะอร่อยเพราะแม่ไม่เคยตักกินเลยสักครั้งเดียว เคยกินปะ
อืม
ดีปะ นี่นะครับผม
ต้องโรยชีส
อืม
ข้างบนเพิ่มรสชาติ
นี้รอบแรกแมนเริ่มเคลียร์กันจะหมดแล้ว เดี๋ยวแมนจะไปตักเติมอันใหม่พฤติกรรมคือไม่มีคำว่าไม่คุ้มแล้วตอนเนี้ย สองแมนก็เน้นแต่ผักอย่างเดียว กูเต๋ก็คือตักยากมากมีแต่น้ำหวานเริ่ม เริ่มแล้วเหรอ
เริ่ม สลับสลับ
นี่เป็นทริคจาก พี่รอตบ
หมี
<laughs> พี่หมี พี่หมีบอกว่า ต้องกินข้าวสลับหวานนะ สลับด้วยสี่ห้าถ้วยแค่นั้น
อืม อันนี้แค่สลับเฉยๆยังไม่จริง
อ่า ไม่ไม่จริงนะไม่ได้เอาจริงโอเค นี่เป็นรอบสามแล้วนะ แมนสั่งข้าวผัดมาที่เขาจะมีบริการผัดให้ แล้วก็ <laughs> พยายาม
ฮะ
อ่า แล้วก็อันนี้มั่ว ฟักทองย่างแต่นะมันมีแต่แบบที่ยำแล้ว ปกติมันจะมีแบบย่างแล้วก็ไม่ยำเลย แต่อันนี้คือยำอะไรมาไม่รู้
อืม
ทุกคน ฟักทองย่างอันนี้อร่อยมาก จะมาชิมข้าวผัดกันนะจ๊ะ มันไม่มีกลิ่นอะไรเลย
อืม
รสชาติมันมีซอสที่เป็นแบบว่า เอกลักษณ์อะ ประมาณนั้น แล้วก็มีผัก ง่อยๆ โอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นผลไม้ที่เอามาทำแบบเล็กๆเล็กๆแล้วก็ใส่ในชามเนี้ย แมนค่อนข้างชอบมากเพราะว่า คือคนเราไม่ได้จะกินผลไม้แบบชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ได้ชิมหลายอย่าง แล้วก็เป็นไอเดียที่ดีสำหรับ คนที่ขายอะ่ะ เพราะว่าเขาก็เอาไอ้ไม่สวยอะ่ะ เอาไปตัดออกได้แล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆให้เรา โอเค กินอิ่มเรียบร้อยนะครับแปงขอรีวิวเป็นสองอย่าง part แรกจะเป็นในเรื่องของตัว Sizzler เอง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท คุ้มค่าไหม ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คุ้มค่ามาก คุ้มค่าไหม มันก็คงหาราคานี้ไม่ได้แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท หนึ่ง กินในห้างแอร์เย็นสบาย สอง ก็คือมันก็เป็นบุฟเฟ่ต์เป็นสลัดบาร์ ถ้าเรากินผักเราชอบกินผักมันว่าไงมันก็คุ้มอยู่แล้ว ถ้าเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เขาก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับในการกินอาหารในห้าง เพราะว่าปกติเรากิน à la carte อะ หนึ่งอย่างก็สองร้อย up อยู่แล้ว คือเท่าที่แมนกินมายังไม่เคยต่ำกว่าสามสี่ร้อยเลย แล้วอันเนี้ยร้อยเก้าสิบเก้ารวมน้ำอีกสักสามห้าแมนว่ายังไงก็คุ้มอยู่ดีนะ เป็นตัวเลือกที่เลือกอยู่ของอ่ะมันมีความไม่ครบที่เราเคยมีแต่ไม่มี คือเราก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยวันนี้มันจะมีไหม หรือว่าจะไม่มีแล้ว หรือว่าจะเลิกทำแล้ว ก็ทำให้เราไม่มั่นใจว่าสรุปแล้ว วันนี้จะได้กินในสิ่งที่อยากกินหรือเปล่า เรื่องของรสชาติก็โอเคนะ เป็นมาตรฐานของ สลัดอยู่แล้วอะเออ แล้วก็ที่แมนชอบมากก็คือจะเป็นน้ำสลัดญี่ปุ่น อันนั้นเนี่ยแมนชอบชอบมากปกติมากินจะกินอันนี้ตลอดแล้วก็ไม่ค่อยกินน้ำสลัดครีมครีมจะชอบอันนี้รสชาติมันโอเค แล้วก็ได้กินกับผักแล้วก็รู้สึกสดชื่นดี ส่วน part ที่สองจะรีวิวก็คือตัวพนักงาน เพราะว่ารู้สึกว่าพนักงานอะ เออมีความเครียดสูง จริงๆ แม้ว่ามันน่าจะเกิดจากการที่พนักงานอะไม่พอ แล้วพนักงานก็มีความเครียด มีความเหวี่ยงเวียงมีความแบบสะบัดตูดหน่อยๆ บริการไม่มี service mind เอาไว้ง่ายๆแมนรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ถามว่าคือเราติดไหมว่าหัวเขาจะต้องมา service ดีมากนู่นนี่นั่นคือไม่ได้จำเป็นเลยนะ แล้วแมนก็ happy อยู่แล้วที่พนักงานก็บริการกลางๆประมาณนี้ แต่เหมือนอย่างเราเข้าไปอ่ะ ยังไม่มีคนไหนมารับออเดอร์เราเลยนะ ก็คือนั่งง่อยๆ แล้วก็จนแบบว่าเอองั้นก็ไปตักตักสลัดบาร์เลยดีกว่า แบบเออรอเลยดีกว่า เพราะ เราก็รู้อยู่แล้วเนอะว่าเราจะกินอะไร เป็นไปได้ก็อยากให้แบบว่าปรับ mood นิดนึงคนดูเครียดมาก มีอะไรจะแบบเสริมไหม
ไม่เสริมจ้ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแรง
อุ้ยไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวแรง